สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้มีอิทธิพลตั้งแต่หมอโต๊ดลงคลิปเลยนะครับ พลังงานนี้เป็นไพ่ของโดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ ขอใช้พลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่และความรู้สึกที่ออกมาจากหน้าไพ่นะครับ ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันวานคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมที่คุณกับเขาเคยอยู่ร่วมกันเคยสร้างอนาคตเคยวางแบบแผนที่จะเป็นครอบเป็นครัวหรือมีพลังงานไพ่การที่มีพลังงานไพ่สิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆอาจจะเป็นการที่เราได้พบเจอกับคนที่เคยทำให้เราผิดหวังและทำให้เราเสียใจในอดีตที่ผ่านมาหรือเป็นพลังงานไพ่การที่เรากลับมาอยู่ในที่เดิมในมุมเดิมในสิ่งเดิมๆที่เราคุ้นเคยนะครับเป็นพลังงานไพ่การเดินหันหลังจากลาออกมาเป็นพลังงานไพ่การที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เหนื่อยแล้วกับความพยายาม กับอดีตที่ผ่านมาอดีตเป็นแค่ความทรงจำที่เรายังจำและไม่ได้ยังไม่ลืมอดีตที่ผ่านมาของเราการเดินหน้าในตอนนี้คุณเป็นคนที่เดินหน้าแล้วคุณจะเป็นคนที่ไม่ถอยหันหลังกลับมาแต่มันยังมีความคิดถึงมันยังมีความโหยหากับวันเก่าๆหรือการที่คุณกับเขายังมีใจที่ผูกพันยังมีจิตที่ผูกมัดหรือมีคนที่กำลังฝากความคิดถึงไปหาคุณในตอนนี้ความรู้สึกของเขามีแต่เพียงคุณอยู่คนเดียวในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังโหยหาถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมาที่คุณกับเขาเคยอยู่ร่วมกันมีไพ่ของ The Tower การจับได้การโป๊แตกความรู้สึกที่เสียใจความรู้สึกที่พังไปแล้วคนที่เกิดวันอังคารได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้สิ่งที่ปวดร้าวในความรู้สึกของเรากับสิ่งที่เราอาจจะไม่ไว้ใจเขาหรือไม่ได้เชื่อมั่นกับเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วมีพลังงานไพ่สองไม้เท้าการมองโลกแห่งความเป็นจริงและความเป็นไป สิ่งที่รออยู่ในวันข้างหน้าของเราเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินของเราหรือเป็นพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาคุณได้ ก้าวผ่านเรื่องราวกับอดีตที่ผ่านมาที่มีความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของคุณเอง The Magician เป็นพลังไพ่การเรียนรู้ คุณเป็นคนที่เรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และมีพลังงานไพ่การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงหรือเซนส์แรงลางสังหรณ์แรงในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะ การที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา การเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราจะไม่ไปซ้ำพลังงานเก่าๆ พลังงานเดิมๆ สิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพัน มีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ มีคนที่กำลังโหยหาคุณมาก หรือมีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณการกระทำพฤติกรรมและการกระทำแก้ไขในการกระทำของเขาคนนั้นนะครับ เป็นพลังงานไพ่10ไม้เท้า 10ไม้เท้าคือความทุ่มเทคือความตั้งใจ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงเท้าธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในครอบครัวหรือการที่คุณทำอะไรแล้วคุณจะเป็นคนที่ทำให้ถึงเป้าหมายความสำเร็จในตัวของคุณเอง มีพลังงานไพ่7เหรียญ การเฝ้ารอการรอคอย ในความคิดของคุณยังมีความคิดที่ยังรอคอยเขาคนนั้นที่จะกลับไปหาคุณ ความรู้สึกในตอนนี้ของเขากำลังอยากกลับไปหาคุณและความรู้สึกของคุณกับเขายังมีจิตที่ผูกพันยังมีใจที่ผูกมัดความรู้สึกที่เชื่อมโยงในความรู้สึกซึ่งกันและกันการเผชิญหน้าซึ่งกันและกันการพูดถึงเรื่องความรักออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันมีพลังงานการที่หรือเรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันความรู้สึกที่มันเชื่อมโยง เราให้ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมากอดความรู้สึกเขาอยากกลับมาโอบกอดคนที่รักกับคนที่ห่วงใยกับคนที่แคร์ใจโลกใบใหม่กำลังถือกำเนิดขึ้นมาความรู้สึกใหม่หรือการกลับมาของเขาคนนั้นที่กลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะการที่มีทักษะแห่งความรู้การอบรมชั้นสูงและการปรับปรุงอย่างรวดเร็วในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนคุณเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงในความรู้สึกในสิ่งที่อารมณ์และความรู้สึกมากระทบจิตใจของเราเราจะกลับมาเห็นในจิตวิญญาณและในจิตใจที่แท้จริงของเราทุกสิ่งทุกอย่างเราบังคับใจใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจในวันที่สุดจะรั้งในวันที่สุดจะยื้อเราก็ต้องปล่อยมือเขาไปหรือในวันที่เราเลือกที่จะปล่อยหรือในวันที่เราเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าของเรามีคนที่อยากกลับมายื้ออยากกลับมาล้างในความรักในความสัมพันธ์เฟลรูทนะครับเป็นพลังงานให้ความมั่นคงความมั่งคั่งครอบครัวและโชคดีที่คุณได้เจอในช่วงนี้ของคุณเป็นพลังงานไพ่การที่ในความสำเร็จและความสุขทางด้านสังคมของคุณคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยเกื้อกูลคอยสนับสนุนกับคนที่รักกับคนที่แคร์หรือคนรอบๆข้างของคุณ ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะ มีพลังงานไพ่สิ่งที่แตกหักพังไป ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวด ในสิ่งที่เขาทำลายความรู้สึกของคุณไปในวันนั้น ในวันนี้เขากำลังกลับมาเห็นในจิตวิญญาณและในความรู้สึกว่าเขารักคุณแค่ไหน เพราะมีพลังงานไพ่ใบแรกเขาคิดถึงสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ การที่เราเคยมีหัวใจให้แก่กันและกัน การที่เราแลกหัวใจ การที่เราแลกความรู้สึก ซึ่งกันและกัน การแชร์ความคิดการแชร์ความรู้สึกการเรียนรู้ หรือมีคนที่ไปเรียนรู้มาเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้กับคนใหม่มา แล้วมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่ห่วงใยเขาดีที่สุด คุณคือคนที่ดูแลและห่วงใยพร้อมที่จะปกป้อง คุณเป็นคนที่เข้าใจความคิดเข้าใจความรู้สึกแคร์จิตใจของเขาคนนั้น ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากรู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณยังรัก คุณยังแคร์ คุณยังพร้อมให้โอกาสให้กับเขากลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะ มีพลังงานขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของคุณมีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟ ถ้ามีพลังงานไพ่ราชินีไฟขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณจะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาและคุณจะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่รักใครแล้ว คุณเป็นคนที่รักด้วยหัวใจด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความแคร์ใจของคุณ คุณเป็นคนที่รักใครยาก คุณได้รักแล้ว คุณพร้อมที่จะทุ่มเทและเกื้อกูล และเกื้อหนุนกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจ คนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆ คนที่ดื้อคนที่รั้น คนที่ไม่ยอมฟังในวันนั้นกำลังแอบมองกำลังแอบสืบกำลังแอบส่องเขาอยากรู้เรื่องราวของคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาเพราะเราอาจจะเป็นฝ่ายที่รักตัวเอง หรือหวังถึงอนาคตในการงานของเราความมั่นคงในเรื่องการเงินของเรา ในสิ่งที่เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่5ดาบ การเลิกราการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน มุมมองความคิดที่แตกต่างกัน มีคนที่กลับมายอมพ่ายแพ้กับความรู้สึกในวันนั้นเขาไม่น่าที่จะทำให้คนที่รักเขา คนที่แคร์เขาต้องเจ็บปวดได้ในขณะนั้น The Star ชาวกุมลัคนากุม แสงดาวแห่งศรัทธาคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใคร คุณคือความสุขของเขา คุณคือรอยยิ้ม คุณคือแสงสว่างที่ทำให้เขามีชีวิตที่ก้าวต่อไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Tower การจับได้ การโป๊แตกความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันก็คงกลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้ มันเหมือนกับการที่ความรู้สึกที่มันรุ่มร้อนในความรู้สึกของเขาว่าทำไมในตอนนี้เขากำลังกลับมาเห็นในจิตวิญญาณและในความรู้สึกของเขาว่าเขาแคร์คุณมากขึ้นนะมีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จดาวอาทิตย์ คนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณ ความโดดเด่นของคุณ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่สร้างรอยยิ้ม หรือมีคนที่อยากกลับไปเห็นรอยยิ้มและแววตาที่อบอุ่นและแววตาที่คุ้นเคย อีกครั้งหนึ่ง คนที่คุ้นเคย คนที่รู้ใจ คนที่แคร์ใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่การ เดินออกมาจากปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา มันอาจจะมีเรื่องราวปัญหาในบางอย่างที่แก้ไขไม่ได้ แต่กาลเวลาจะเป็นเครื่องคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Magician มีไพ่ของ3ดาบ 3ดาบนี้คือพลังงานไพ่การตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3 หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3 หรือใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจในวันนั้น กลับมาเจ็บปวดในวันนี้ทำเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเองผิดเอง คนเรามีการผิดได้พังได้เผลอได้ แต่อย่าพลาดบ่อยอย่าเผลอบ่อยการแก้ไข การเปลี่ยนแปลง การปรับเปลี่ยน การปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาเคยทำผิดกับคุณไว้ The World การเรียนรู้ การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักคือการเรียนรู้ที่อยู่ร่วมกัน ความรักคือการเกื้อกูลและการที่ให้กับคนที่รัก โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน และความซื่อสัตย์และความจริงใจของคนที่รักของคนที่แคร์ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอ โชคชะตาและวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้กลับมาพบเจอกัน การเรียนรู้การเริ่มต้น ความรักที่เริ่มต้นระหว่างคุณกับเขา เขาอยากให้คุณลืมกับอดีตที่ผ่านไปได้หรือเปล่า เขาอยากทำวันเวลาที่เป็นปัจจุบันให้เป็นอดีตแห่งความทรงจำที่คุณกับเขาจะไม่มีวันลืมซึ่งกันและกันนะครับ ไม่มีพลังงานการที่ได้กลับมาเรียนรู้ ได้กลับมาพัฒนาคุณอ่านความคิด เขาได้ว่าตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ เพราะมีพลังงานไพ่การที่เรามีเซนส์แรงความรู้สึกแรงของเราคุณเป็นคนที่คาดการณ์อะไรแล้ว คุณเป็นคนที่คาดการณ์ได้อย่างแม่นยำในตัวของคุณเอง ด้วยเซนส์และความรู้สึกที่แรงในตอนนี้ของชาวธาตุไฟนะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่มีคนที่อยากกลับมา เหมือนกลับมาเป็นคู่และทำเพื่อคุณบ้าง ชดเชยวันเวลา ชดเชยสิ่งที่ขาดหายไป มีคนที่ร้อนรน มีคนที่ร้อนใจ มีคนที่กระวนกระวายใจ ขาดคุณไม่ได้ ตอนนี้เขาเสียคุณไปไม่ได้นะ มันมีเรื่องราวค้างคาใจของเขา ในความคิดของเขา ในสิ่งที่เขายังไม่ได้ทำให้กับคุณนะ มีพลังงานไพ่สีไม้เท้านั่นคือสิ่งที่เขาจะลงหลักปักฐานสร้างอนาคตกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมามีความมั่นคงในความรัก ความรักในวันเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจว่าเขารักว่าเขาแคร์คุณมากแค่ไหนนะ เขารักคุณมากนะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่อยากกลับมาร่วมใช้ชีวิตและใช้การเดินทางในห้วงวันเวลาที่เป็นระหว่างคุณกับเขานะขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับว่าในปัจจุบันในตัวตนของเขาในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีพลังงานไพ่5 ดาบนะครับ เป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟันการเผชิญหน้าต่ออุปสรรคของเขาในตอนนี้เขากำลังแก้ไขในปัญหาของเขา มีปัญหามากมายในชีวิตของเขาในตอนนี้กำลังใช้ชีวิตที่ยุ่งเหยิงในตัวของเขาอยู่ ในปัญหาที่เขาเป็นฝ่ายที่ก่อปัญหาเข้ามาในตัวของเขาเองนะ มีพลังงานไพ่8เหรียญ8เหรียญคือความตั้งใจคือความทุ่มเทคือความพยายามเขาตอนนี้เขากำลังที่จะพยายามที่จะมีเงินเก็บมากขึ้น เงินก้อนมากขึ้นกำลังสร้างอนาคตในตัวของเขาเองที่จะกลับไปพิสูจน์ในความรักความสัมพันธ์ว่าเขาสามารถดูแลคุณได้ เขาจะดูแลในความรักความสัมพันธ์ที่เราได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่9ดาบ ความเครียดความคิดถึงความคิดเยอะเขาเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้ มันมีแต่ภาพคุณเรื่องราวของคุณอยู่ในหัวสมองของเขาตลอดเวลา มันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กินไม่ได้นอนไม่หลับว่าจะหาวิธียังไงที่กลับมาง้อคุณที่กลับมาขอโทษคุณที่คุณถึงจะให้อภัยกับในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไป มีพลังงานไพ่ถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึก ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง หรือมีคนที่กำลังอธิษฐานขอพรให้ได้พบเจอคุณให้คุณรู้ใจกับเขาอีกครั้งหนึ่งว่าเขารักคุณนะในหัวใจของเขามีแต่เรื่องราวต่างๆที่มีคุณในหัวใจตอนนี้มีคนที่รู้ใจแล้วว่าเขารักคุณนะมีพลังงานไพ่ในออฟครับกัลยาณมิตรการกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันการที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันการเอาใจใส่กันที่รักกันแล้วแคร์ความคิดของคนที่รักแคร์จิตใจของคนที่รักและแคร์ความรู้สึกที่เราจะก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปให้แคร์กับความรู้สึกของคนที่รักของคนที่ห่วงใยบางครั้งคำพูดเราก็เหมือนดาบสองคมที่ทำร้ายจิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่ห่วงใยมีไพ่ของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงวันเวลาวันเวลาที่รวดเร็ววันเวลาที่หมุนเปลี่ยนเวียนไปเรื่อยๆมันอาจจะเป็นไฟอยากจะทำอะไรอยากเคลียร์อะไรรีบทำในสิ่งที่หวังทำในสิ่งที่ตั้งใจเขาอยากกลับมาเคลียร์ทุกปัญหาเพราะเขาไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะจบลงเมื่อไหร่แต่เขาจะจบลง ที่คุณในทุกๆวันนะครับเป็นพลังงานไพ่ ใน Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญความมีเสน่ห์ของคุณคุณอาจจะไม่ตามเขาแล้วแต่ก่อนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ตามเขาก่อนง้อเขาก่อนขอโทษเขาก่อนแต่ตอนนี้จะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับเข้ามาและ ขาดคุณไม่ได้เขาโหยหาคุณหนักมากนะมีพลังงานไพ่การพูดการคุยการเคลียร์ใจการเป็นผู้ให้และการเป็นผู้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลการเอาใจใส่การ support ในเรื่องความรู้สึกในเรื่องจิตใจซึ่งกันและกันหนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดี Devil เป็นพลังงานไพ่ ความพัฒนาการความหลอกลวง การกลับเข้ามาคราวนี้เขาจะคลั่งรักคุณเขาโหยหาคุณ เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้ว หรือมีคนที่กำลังแอบหวงกำลังแอบหึงคุณหนักมาก ในตอนนี้เขากำลังหวงคุณมาก เขาไม่อยากจากคุณไปไหนแล้วนะ มีพลังงานให้ความคิดถึงความโหยหา หรือมีคนที่กำลังฝากความรู้สึกที่อยากกลับมาเป็นครอบเป็นครัวกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Magician มีพลังงานไพ่ Victory ความสำเร็จ เส้นทางเดินแห่งชัยชนะ เส้นทางเดินในทุกก้าวเดินทาง ในเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราว เขาอยากมีคุณในทุก story เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินที่มีคุณร่วมเดินในเส้นทางเดินเดียวกับเขานะครับ เป็นพลังแห่งการที่ในวันที่เขาประสบความสำเร็จ เขาอยากมีคุณเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขา เขาอยากมีคุณที่เป็นคนที่อยู่เคียงคู่เขา ในวันที่เราได้กลับมาพบเจอกัน เขาจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะทำให้คุณไว้ใจ เขาจะทำให้คุณเชื่อมั่นในความรู้สึกของเขาให้ได้ ตอนนี้มันเหมือนกับการที่พลังงาน Devil คือการที่คุณเป็นคนที่มีแรงดึงดูด พลังงานแห่งความรู้สึกที่เขากำลังห่วงคุณหนักมากนะขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มีพลังงานไพ่ Six of Cups วันเก่าๆ วันเดิมๆ สิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ สิ่งที่เราเคยมีร่วมกัน เขาอยากมีคุณในหัวใจอีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดพลาดพลั้งผิดไปในอดีตที่ผ่านมา แต่ตอนนี้เขาจะกลับมาทำเพื่อคุณนะ มีพลังงานไพ่ใน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ คนที่มีพลังงานไพ่การที่เป็นผู้นำพร้อมที่จะปกป้องกับคนที่รักกับคนที่แคร์และจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่รักกับคนที่แคร์ได้ คนที่เกื้อหนุนคนที่ห่วงใยหรือคนที่มีอีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังเจ็บปวดอยู่ในตอนนี้ มีพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพันการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกที่กลับมาเป็นเหมือนดังวันที่เราเคยพบดังวันที่เราเคยเจอมีไพ่การติดต่อความคิดถึงความโหยหา ความรู้สึกที่เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณและเขา คิดถึงคุณหนักมากนะครับ เป็นพลังงานไพ่10เหรียญนะ10เหรียญคือความเป็นครอบเป็นครัวเงินเก็บเงินก้อน ทรัพย์สินที่ดินบ้านรถ มีพลังงานไพ่การที่มีความมั่นคงในเรื่องทรัพย์สินในตอนนี้ หรือเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวที่เรามีร่วมกันและเรามีความหวังในอนาคตร่วมกันนะ มีพลังงานไพ่ Nine of Cups มีพลังงานไพ่การฝ่าฟันการยอมรับความเป็นจริง การยอมรับกับความเป็นไป หรือเขากำลังยอมรับกับความเป็นจริงในตัวของเขาเองว่าเขาผิดในทุกอย่างที่ทำไว้กับคุณ เขาอยากกลับมาชัดเจนและอยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ อุปสรรคหรือปัญหาเข้ามาสักเพียงใด ถ้ามีไพ่ของหนึ่งดาบ คุณจะสามารถผ่านอุปสรรคและปัญหาไปได้ มีพลังงานไพ่5เหรียญ มีพลังงานไพ่ ความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาว ในวันที่เขาไม่เหลือใคร ในวันที่เขาไม่มีใครที่ในวันที่เขาหันไปทางไหน แล้วไม่พบเจอคุณ หรือไม่พบเจอกับคนที่เคยให้กำลังใจเขาในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้า ในวันที่เสียใจ คุณคือหัวใจ คุณคือความรู้สึกที่เขาขาดหายไปในตอนนี้ของเขา เขาไม่รู้ในเส้นทางเดิน วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรในวันที่ไม่มีคุณแล้ว มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่า ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands ความห่างไกล การต่างกันโดยระยะทาง ความห่างไกลทำให้เขา กำลังเดินหน้าก่อน take action ก่อน ง้อคุณก่อน เขาจะตามตื้อ เขาจะตามง้อคุณในตอนนี้นะ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ รู้ว่าเคยทำผิดไป แต่ตอนนี้เขาอยากกลับมาแก้ไข เขาอยากกลับมาปรับเปลี่ยน เขาอยากกลับมาในความรัก ในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไพ่จะสรุปว่าอะไรนะครับ มีไพ่ของ The Hangman นะ มันมีเรื่องราวค้างคาใจ มันมีการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ พลังงานเก่าๆ พลังงานเดิมๆ สิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ ที่ยังอยู่ในหัวของเขา เขาขาดคุณไม่ได้ และเขารู้ด้วยว่าคุณยังรักเขาอยู่ ยังแคร์เขาอยู่ ยังคิดถึงเขาอยู่ ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เหมือน ตกผลึกตกตะกอนแห่งความคิดกลับมาคิดกลับมาทบทวนในสิ่งที่เขาทำผิดไปหรือต่างฝ่ายต่างเดินคนละเส้นทางเดิน แล้ว ไม่มีคุณแล้ว ในตอนนี้เขาอยากวนย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากถามหัวใจของคุณ ว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสหรือคุณยังพร้อมให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำผิดไปหรือเปล่า Queen of Swords คือโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไป มือหนึ่งถือดาบใจหนึ่งก็อยากจะให้โอกาส แต่ตอนนี้คุณจะเป็นฝ่ายที่จะเลือกในตอนนี้เราไม่อยากผิดหวังอีก เราไม่อยากเสียใจอีกนะ มีพลังงานไพ่ The Chariot มีพลังงานไพ่ King of Wands มีไพ่ของ10ถ้วยนะครับ ความเป็นครอบเป็นครัวความเติมเต็ม อดีตแห่งความทรงจำที่คุณกับเขาเคยเป็นครอบเป็นครัวด้วยกันสำหรับบางท่านอาจมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจการที่เป็นครอบเป็นครัว และใช้ชีวิตร่วมกันนะ มีพลังงานไพ่ Judgment Judgment คือไพ่ของผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับบทเรียนแห่งความยุติธรรมแบบนั้น เป็นไพ่ของการตกอยู่ในสถานการณ์ ผลวิบากกรรมที่คุณกับเขายังมีผลกรรมและการกระทำร่วมกันที่ยังตัดกันไม่ขาดทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นการที่เราได้มาพบเจอกัน มันเหมือนเรื่องบังเอิญและไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกัน เราอาจจะได้มาพบเจอกันแล้ว เหมือนการที่ได้เข้ามาร่วมกรรมและร่วมการกระทำในวันที่หมดกรรมในวันที่หมดการกระทำด้วยกัน ก็ต้องปล่อยมือกันไปนะผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณตอนนี้มีคนที่กำลังสำนึกผิด และ รู้สึกผิดที่ทำไว้กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands นะมีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้การเริ่มต้นในวันนี้ในวันที่สิ้นสุดเขาอยากวนย้อนมาในความรักในความสัมพันธ์กลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ความหวงแหนสิ่งดีๆหรือเป็นพลังงานไพ่การที่เขาอยากกลับมาโอบกอดกับคนที่รักกับคนที่ห่วงใยในตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่เป็นรักแท้ของเขา เขารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้ว เข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ